สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก สี่ กับ เจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า หนึ่งสามเจ็ด หรือจะเจ็ดสามหนึ่งก็ได้นะ สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกสาม หกสี่เจ็ด นะคะ จับคู่ก็ สามหกหกสาม สามสี่สี่สาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกเจ็ดเจ็ดหก นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเยอรมนีตัวเด่นก็คือ แปด กับ ห้า สอง กับ หนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า เด้อ แปดหนึ่งห้า ห้าแปดสอง หนึ่งแปดสี่ สี่แปดสอง เนาะ หรือจะสามหนึ่งห้าเด้อ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเก้า ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปรัสเซีย หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า หนึ่งสี่สอง สี่สองห้า สองห้าหนึ่ง สามหนึ่งห้า นะคะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง สี่ห้าห้าสี่ สองห้าห้าสอง นะ จับคู่ทั้งสามแนวทางนี่นะ วันนี้เยอรมันกับรัสเซียเด้อมาแนวทางเดียวกัน อังกฤษแยกต่างหาก บาง บางทีอังกฤษอาจจะแจกเขานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ จับคู่ใกล้ๆนี่ก็สามหกแปด หกแปดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดห้า เอาอย่างนี้ก็ได้ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ